ตอนที่10ใต้ร่มต้นคูณ หลังจากกินข้าวกลางวันเสร็จ ทุกคนก็แยกย้ายกันไปพักผ่อน ปู่เพียรไปนั่งเล่นที่แคร่ไม้ไผ่หน้าบ้านกับอาคำและอาภา ส่วนครูดอนกับบูรพา และคริสโตเฟอร์ พากันเข้าเมืองไปดูหนัง ก่อนไปได้นัดกันกับค้ำคูณว่าจะตามไปดูรถแห่ เพราะวันนี้งานจ้างอยู่ไม่ไกลมากนัก พอทุกคนแยกย้าย เขากับเธอก็หอบเสื่อหอบหมอนมาที่หลังบ้าน จากนั้นเขาก็งีบหลับอยู่ในเปล ขณะที่เธอนอนอ่านหนังสืออยู่บนเสื่อที่ปูอยู่ข้างเปล ก่อนที่เขาจะหลับไป เขาบอกให้เธองีบสักหน่อยเพื่อเอาแรง แต่พอลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง ยายตัวแสบของเขาก็ยังก้มหน้าก้มตา ทุ่มเทสมาธิกับหนังสือที่กางอยู่ตรงหน้า จนไม่รู้ตัวว่าเขาตื่นแล้ว องศามองคนนอนคว่ำหน้าเท้าศอกกับหมอน อ่านหนังสือแบบไม่เงยหน้าเงยตาด้วยแววตาอ่อนโยน ยายตัวแสบของเขาชอบอ่านหนังสือ ไม่ใช่แค่ตำราเรียน เพราะเธออ่านหมด ขอให้เป็นตัวหนังสือ หรือต่อให้ตอนนั้นไม่มีหนังสือ ก็จะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดหาข่าวสาร หรือบทความต่างๆอ่าน บางครั้งเขาก็นึกอยากให้เธอได้มีโอกาสเข้าไปเรียน และใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยเหมือนคนรุ่นเดียวกัน แต่ก็อีกนั่นแหละ เขารู้ว่าเธอจะปฏิเสธ ถ้าเขาบอกว่าจะส่งเสียให้เธอเรียน และให้เธอไปเรียนเต็มเวลา องศายื่นมือออกไปวางบนหัวของคนกำลังอ่านหนังสืออยู่ แล้วลูบเบาๆ ตื่นมากวนได้แบบนี้ น่าจะนอนอิ่มแล้ว ค้ำคูณเปรยเสียงเบา เบนสายตาจากหนังสือไปยิ้มให้คนนอนอยู่บนเปล องศายิ้มรับรอยยิ้มน่ารักของเด็กสาว ไม่พักเลยใช่ไหม กลัวอ่านหนังสือไม่ทันสอบค่ะ มีเวลาก็อ่านตุนไว้ก่อน ฟังเหมือนป๋ามากวนเวลาอ่านหนังสือของแคนนะ ค้ำคุณเลิกคิ้ว ทำหน้าแปลกใจ ที่จู่ๆเห็นอารมณ์เขาเปลี่ยนแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย แล้วป๋ากวนไหมล่ะคะ องศาอมยิ้ม มือที่วางค้างอยู่บนหัวของเด็กสาว ยีผมนุ่มเบาๆ กลางเดือนไปอากันบูด้วยกันไหม อากันบู เพิ่งเคยได้ยิน ไปทำงานเหรอคะ ไปงานแต่งงาน พี่สาวของอิ่มแต่งงานกับเจ้าชายของอากันบู จำอิ่มได้ใช่ไหม ค้ำคุณพยักหน้า เพราะพี่สาวคนนั้น เธอจึงได้เห็นเขาที่โรงแรมตอนไปโชว์ที่นิวยอร์ก แล้วจะไปไหม ถ้าไปมีโอกาสจะได้แต่งงานกับเจ้าชายบ้างไหมคะ ได้ยินคำถาม องศาก็แยกเขี้ยวยิงฟันใส่ทันที แม้รอยยิ้มขำจะบอกว่าอีกฝ่ายแกล้งเขาไปอย่างนั้นเอง อยากมีเจ้าชายกับเขาบ้างอะไรบ้าง ไม่ได้เหรอคะ เธอหยอกเขาต่อ คราวนี้เขาไม่ได้แยกเขี้ยวใส่เธอ แต่เคาะหน้าผากเธอทีนึง แต่ก็ไม่เจ็บหรอก ป๋ามีอะไรด้อยกว่าเจ้าชาย นั่นสินะคะ องศาอมยิ้มตามคนพูด ก่อนจะหุบยิ้มตอนได้ยินประโยคถัดมา แต่แคนยังไม่เคยมีเจ้าชายเป็นของตัวเองไง รอให้แคนมีเจ้าชายมาจีบก่อน เดี๋ยวจะบอกอีกทีนะคะ ถ้าเจ้าชายอยากตายก่อนเวลาอันสมควรน่ะนะ เห็นสีหน้าจริงจังของคนพูด ค้ำคุณก็หัวเราะเสียงใส อย่าให้รู้นะว่านอกใจ แต่เจ้าชายหรือยาจกก็ไม่เอาไว้ทั้งนั้นแหละ จริงจังไปค่ะ เธอท้วงยิ้มยิ้ม วันๆแทบไม่ได้เงยหน้าขึ้นมองเดือนมองตะวัน จะเอาเวลาที่ไหนไปมองคน จนเขาเห็นแล้วมาจีบ น้อยไปสิ องศาแย้ง เขาไม่เถียงหรอกเรื่องเธอทำงานหนัก แต่ขนาดทำงานหนักอยู่แต่ในคลังสินค้า ก็ยังไม่วายถูกผู้จัดการคลังสินค้าจีบ พอไปร้องเพลงกับรถแห่ ลูกชายเจ้าของรถแห่ก็มองตาเป็นมัน ไหนเจอนักร้องชายที่ร้องเพลงด้วยกันอีก คนของเขารายงานว่ามีทีท่าจะชอบยายตัวแสบของเขาเหมือนกัน แต่ยังไม่กล้าจีบ และได้แต่แอบมอง ตอนไปทำงานกลางคืนที่ร้านยิ่งไม่ต้องพูดถึง รูปร่างหน้าตากับเสื้อผ้าที่ใส่ และอาชีพที่ทำ ดึงดูดสายตาผู้ชายให้หันมามองทุกวันนั่นแหละ ดีว่าเธอไม่เล่นด้วย ทำไมเหมือนหึง พออีกฝ่ายว่าแบบนั้น คนนอนตะแคงอยู่ในเปลก็ค้อนแรงเลยทีเดียว ค้ำคุณเลยหัวเราะอีกครั้ง ไม่หึงเลยมั้ง เขายีผมนุ่มลื่นด้วยความมันเขี้ยว ตกลงว่าไปนะ ไปไม่ได้หรอกค่ะ ไหนจะงานไหนจะปู่อีก องศาถอนหายใจแรง ก็รู้แหละว่าเธอต้องดูแลปู่ เพราะมีกันอยู่สองคน แล้วก็หวังพึ่งอะไรจากพ่อไม่ได้ แต่เขาก็อยากให้เธอไปเห็นโลกภายนอกบ้าง แล้วตอนไปนิวยอร์กปู่อยู่กับใคร อยู่คนเดียวนี่แหละค่ะ แต่วานอาคำกับอาภาช่วยดูให้ กับข้าวอาภาก็จะมาทำให้กิน หรือบางทีก็ทำมาให้กิน ก็กินด้วยกัน งั้นก็รบกวนอาคำกับอาภาอีกครั้ง ค้ำคุณส่ายหน้า ทำไมไม่อยากไปเหรอ แคนไม่รู้จักใครเลยนะคะ จะให้ไปยังไง นั่งเครื่องบินไป เจ้าชายฮัสซันจะส่งเครื่องบินมารับที่นี่เลย โห ทำยังไงจะหาแบบนี้ได้บ้างเนี่ย นี่ ได้ยินเสียงนั้นค้ำคูณถึงกับกลั้นหัวเราะไว้ไม่ได้ ยิ่งเห็นเขาทำตาดูใส่ก็ยิ่งขำ ล้อเล่นค่ะ เธอบอกกับเขายิ้มอ่อนๆ ก่อนที่ไฟจะลุกท่วมตาเขา แล้วลุกขึ้นนั่งขัดสมาธิหันหน้าไปทางคนขี้หึง เล่นแรงขนาดนี้คิดว่าจะหายโกรธง่ายๆไหม เขายังปั้นหน้าตึง ส่วนเธอยิ้มกว้างสุดปาก อ้อ บ้านป่าก็มีนะเครื่องบินเหมือนกัน ถึงจะเป็น private jet ลำเล็กกว่าของเจ้าชาย ก็พาแคนไปไหนถึงไหนได้เหมือนกัน ถ้าไม่รู้ก็รู้ไว้ซะ ค้ำคูณยิ้มแบบไม่หุบปากเลย ไม่คิดว่าเขาจะจริงจังขนาดนี้ ตกลงจะขอโทษยังไง ได้ยินคำถามที่เหมือนจะทวงไกลๆ ค้ำคูณก็เลยได้ยิ้มต่อเนื่อง ขอโทษค่ะ สัญญาว่าต่อไปจะไม่ตื่นเต้นกับของคนอื่นอีก หืม ได้ยินเสียงนั้น พร้อมสีหน้างุนงงของเขา ค้ำคูณก็ยิ้มมากกว่าเดิม เพราะตื่นเต้นไปก็ไม่ได้ของเขา เหมือนตื่นเต้นของป๋า ว่าไหมคะ คนฟังเก็ตตอนนั้นเอง พอปลายนิ้วเรียวแตะลงตรงหน้าอกข้างซ้าย แล้วลากปลายนิ้วเป็นรูปหัวใจบนผิวเนื้อตึงแน่น ปราศจากอาภรณ์ห่อหุ้ม อารมณ์ขุ่นเคืองก่อนหน้า ก็หายวับ ราวกับถูกพายุพัดพาไป ให้ไหม เขากำลังถูกเด็กยั่ว เสียงนั้นดังกระหึ่มอยู่ข้างใน ก่อนที่ปากจะขยับ ตัวหรือหัวใจ เขายื่นมือไปวางทับหลังมือเธอ กุมเอาไว้ แล้วพาลูบลากตามตัวเขา แคนต้องเลือกเหรอคะ เห็นคนตัวเล็กทำหน้ายุ่ง ราวกับกลุ้มมากมาย ปากเขาก็ฉีกยิ้มโดยไม่รู้ตัว รู้นั่นแหละว่าเด็กแกล้ง อยากได้หมดน่ะ เขาจะทนไหวไหม ถ้าตอนนี้ปู่ของเธอไม่ได้นั่งอยู่หน้าบ้าน เขาคงลุกไปอุ้มยายตัวแสบขึ้นมานอนในเปลด้วยกันแล้ว ตอนนี้ทั้งเนื้อทั้งตัวเขามีแค่ผ้าขาวม้าผืนเดียว แทบไม่ต้องเสียเวลาถอดเลยด้วย ถ้าไม่พร้อมลุกขึ้นมาขย่มป๋าก็อย่ายั่ว น้ำเสียงแตกพร่าฟังห้าวห้วนกว่าปกติ เอ่ยเตือนคนตัวเล็ก แต่มือกลับทำในสิ่งตรงข้าม เขายังพามือต่ำจนถึงขอบผ้าขาวม้าที่พันอยู่บนเอว แต่ถ้าพร้อม ยังไม่พร้อมค่ะ พอเขาจะเอาจริงๆ ค้ำคูณก็ปฏิเสธริ้นรัว เหมือนถูกถีบตกสวรรค์เลยเนี่ย ได้ยินเขาว่าอย่างนั้น ขณะที่สีหน้าผ่อนคลายกว่าเดิม เธอก็ยิ้มได้อีกครั้ง ยั่วแล้วไม่ให้ไม่ต้องมายิ้ม เขาทำเสียงดุ แต่หาความจริงจังไม่ได้เลย แถมมือที่จับมือเด็กสาวลูบไล้ตามตัวก่อนหน้านี้ ยังยื่นออกไปวางบนหัวของคนนั่งอยู่ข้างเปล ยีผมนุ่มลื่นเบาๆด้วยสัมผัสเย้าหยอกเอ็นดูไม่น้อย จูบหน่อยเร็ว เขาบอก แต่มือโน้มศีรษะเธอลงไปหาเขา ก่อนที่เธอจะตอบใดๆ แต่อีกนั่นแหละ เธอก็ไม่ได้ขัดขืนสายตาเว้าวอนของเขา สัมผัสของเขา เธอก็ชอบ มันไม่ใช่เรื่องที่เธอจะโกหกตัวเองได้ แคนรู้จักป๋า ค้ำคุณทำหน้างง กับคำพูดนั้น รู้จักอิ่ม แล้วก็เคยเจอครอบครัวของอิ่ม กับพ่อแม่ของป๋าแล้วตอนอยู่นิวยอร์ก พอได้ยินประโยคนั้น เธอถึงรู้ว่าเขาพูดเรื่องที่คุยกันค้างอยู่ ที่เขาชวนเธอไปอากอมบูนั่นแหละ เธอยกมือขึ้นแตะปากเขาเพื่อหยุดสัมผัสของเขา นั่นเรียกรู้จักเหรอคะ เธอแย้ง และพยายามควบคุมอารมณ์ให้สงบ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะทำได้ง่ายๆ ในขณะที่เขานุ่งผ้าขาวม้าผืนเดียว นอนให้เธออยู่แบบนี้ ตอนนั้นเขาไปกินข้าวที่ร้านอาหารไทยกับครอบครัว ที่ร้านพี่สาวของครูดอนนั่นแหละ แล้วเจอเธอแสดงโชว์อยู่ในร้าน พ่อแม่เขาหน้าตาเป็นอย่างไร เธอก็จำไม่ได้ จนกระทั่งได้มาค้นหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต หลังได้เจอเขาที่คลังสินค้า นั่นแหละ เธอถึงได้ทราบเกี่ยวกับครอบครัวของเขา และเห็นว่าพ่อแม่เขาหน้าตาเป็นอย่างไร ตอนนี้เธอก็เลยจำแม่นเลย เพราะบ้านเขาไม่ได้แค่รวย และมีบริษัทใหญ่โตเป็นอันดับต้นๆของประเทศ แต่พ่อกับแม่เขายังมีข่าวตามหน้าสื่อมาตั้งแต่พวกท่านเริ่มจีบกัน จนเป็นแฟนและแต่งงานกัน เพราะว่าแม่ของเขาเป็นดารานักแสดงเบอร์ต้นๆของวงการเลย ขณะที่พ่อของเขาก็ได้คำนำหน้าจากสื่อว่าไฮโซหนุ่มเนื้อหอม ซึ่งเป็นที่หมายปองของสาวๆเป็นอย่างมากในตอนนั้น ถ้าไม่ไปเจอทุกคน แล้วจะรู้จักได้ยังไง เขาย้อนเธอ เอาไว้คราวหน้านะคะ เธอยิ้มหวานประจบเขา มันเร็วไป แคนไม่อยากไปเป็นภาระป่าด้วย องศาถอนหายใจดังเฮือกเลยทีเดียว ก็อยากเข้าใจเธอนะ แต่บางทีเขาก็อยากให้เธอเป็นเด็กสาวที่ตาโตกับเงิน และโปรไฟล์ของเขาบ้าง แต่ก็นั่นแหละ ถ้ายายตัวแสบเป็นอย่างว่าจริงๆ เขาก็อาจจะมีคำถามและความคลางแคลงใจตามมาอีก ไหนๆก็เป็นป๋าแล้ว ขอส่งค่าเลี้ยงดูเด็กเป็นรายเดือนได้ไหม เขาอดแย่ไม่ได้ พอดีเงินเหลือใช้น่ะ ค้ำคูณหัวเราะ หัวเราะทำไม มีอะไรน่าขำ ไม่ได้ให้มาดป๋าเลยนะสิคะ เธอว่ารอยยิ้มยังเต็มริมฝีปาก เธอไม่ได้คิดว่าเขาดูถูกหรอก รู้ว่าเขาแหย่เล่น อาจจะหยั่งเชิงด้วย แต่เจตนาก็ไม่ได้หมายถึงจะส่งเสียเลี้ยงดูเธอ เหมือนบรรดาเสี่ยป๋าเลี้ยงอีหนู เพราะเขาก็ชัดเจนตั้งแต่แรกว่าอยากคบกันไปในทิศทางไหน เดี๋ยวแคนต้องไปแต่งตัวแล้ว ใกล้เวลานัดแล้วค่ะ ค้ำคูณบอกกับเขาหลังจากหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูเวลา เสื้อป่าน่าจะแห้งแล้วล่ะ เดี๋ยวแคนไปเอามาให้ค่ะ องศาลุกขึ้นจากเปลไปด้วยกัน ค้ำคูณอมยิ้ม ก่อนจะลุกตามเขา แล้วเก็บเสื่อพับหลังจากอีกฝ่ายช่วยเก็บหมอนกับหนังสือ จากนั้นถึงพากันเดินไปที่ราวตากผ้าข้างลานปูนที่ใช้ซักผ้าและอาบน้ำกัน รองเท้ายังไม่แห้งดีเลยค่ะ ค้ำคูณหันไปบอกเขา หลังจากเก็บเสื้อผ้ากับกางเกงของเขามาจากราวไม้ไผ่ ใส่รองเท้าแตะไปก่อนได้ไหมคะ ตอนนี้เขาก็ใส่รองเท้าแตะของปู่อยู่ ใส่แตะก็ได้ งั้นรองเท้าตากไว้นี่นะคะ แห้งแล้วเดี๋ยวแคนเก็บไว้ให้ เขาพยักหน้า แล้วเดินตามเธอเข้าไปในบ้าน หมอนเอาวางไว้ที่โซฟาก็ได้ค่ะ เธอบอกกับเขา หลังจากวางเสื่อไว้บนหลังตู้เก็บของ และรับหนังสือเรียนมาจากมือเขา นึกว่าจะให้ป๋าเอาไปส่งในห้องนอน เขาอดกระเซ้าไม่ได้ ห้องนอนมีแค่ฟูกกับตู้เสื้อผ้า และโต๊ะหนังสือค่ะ อยากดูอะไรล่ะคะ ไม่ได้อยากดูของในห้องนอน เท่ากับอยากนอนกับเจ้าของห้อง ค้ำคูณค้อนคนหน้าเป็นแรงเลยหลังประโยคนั้น ก่อนจะส่งเสื้อกับกางเกงให้เขา นี่ของป๋า เปลี่ยนตรงนี้เลยก็ได้ค่ะ ไม่มีคนเข้ามาหรอก โอเคค่ะ เขาตอบรับง่ายๆ เมื่อคิดถึงงานที่รอเธออยู่ แต่ก็ไม่วายก้มลงไปจุ๊บเรียวปากสีแดงระเรื่อ แล้วจับมือน้อยมาลูบบนตัวเขา ราวกับห่างจากสัมผัสไม่ได้ ถ้าเลือกได้ก็ไม่อยากห่างนั่นแหละ เปลี่ยนเสร็จแล้วจะรออยู่ตรงนี้หรือไปนั่งเล่นกับปู่ที่หน้าบ้านก็ได้นะคะ ค้ำคูณบอกกับเขา หลังจากเขาคืนอิสระให้กับมือของเธอ ไปหาปู่ดีกว่า เดี๋ยวปู่จะว่าเอาได้ ว่ามานอนเฝ้าแต่หลานสาวไม่สนใจปู่เลย งั้นแคนไปแต่งตัวนะคะ จะเปลี่ยนใจให้ป๋าไปช่วยเปลี่ยนชุดในห้องนอนด้วยก็ได้นะ เขาไม่วายแหย่ แล้วหัวเราะตอนเด็กสาวตวัดสายตาค้อน ก่อนจะเดินไปที่ห้องนอน แต่ก็ไม่ถึง5 นาที ขณะกำลังแต่งหน้า เธอก็ได้ยินเสียงของเขาเล็ดลอดเข้ามาในห้อง ป๋าไปหาปู่นะ ค่ะ เธอร้องตอบเขากลับไป พลางยิ้มกับกระจกแล้วแต่งหน้าต่อ วันข้างหน้าจะเป็นอย่างไรไม่รู้ แต่ตอนนี้เธอรู้สึกว่า ตัวเองโชคดีมากที่ได้รู้จักกับเขา และด้วยความเป็นเขา ก็ทำให้เธอเทใจให้เขาได้ไม่ยากเลย ไม่เบื่อเหรอคะ มาอยู่เงียบๆแบบนี้ หลังจากกินข้าวกลางวัน เธอถามเขา เพราะเคยคิดว่าจะถามเขาหลายครั้ง ก่อนเขาจะหายไปเป็นอาทิตย์ตอนกลับกรุงเทพ ตอนนั้นเธอเตรียมทำใจไว้แล้วเหมือนกัน ว่าถ้าเขาไม่กลับมาอีก ความสัมพันธ์ก็คงถูกตัดขาดเพียงแค่นั้น แต่เขาก็กลับมาให้เธอได้ถามคำถามนี้กับเขา ที่เธอถาม ก็เพราะว่าเขาเป็นคนเมืองเต็มตัว เกิดและโตในกรุงเทพ จากนั้นไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ ทำงานอยู่ที่นั่น ก่อนจะกลับมาอยู่บ้าน แล้วก็มาหาเธอที่นี่ ถึงบ้านของเธอจะอยู่ไม่ไกลเมืองมาก แต่ก็ได้ชื่อว่าอยู่นอกเมือง วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนในหมู่บ้าน แม้ส่วนใหญ่จะไปรับจ้างทำงานในเมือง แล้วก็ค้าขายบางส่วน แต่ก็มีหลายครอบครัวที่ยังทำเกษตรกรรม ทำนาปลูกผักเลี้ยงสัตว์ ซึ่งมันไม่ใช่วิถีชีวิตของเขาเลย การได้เห็นเขากระโดดลงแปลงนามาช่วยเธอหว่านข้าว หรือแม้แต่นอนเปลไม้ไผ่สาน เฝ้าเธอได้ครึ่งค่อนวัน มันก็เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์เธอเหมือนกัน แต่เขาก็บอกกับเธอว่า อยู่กับความวุ่นวายในเมืองมาตลอดชีวิต ได้พักผ่อนเงียบๆ อยู่กับธรรมชาติก็โอเคนะ ที่สำคัญ ที่นี่มีแคน นึกถึงคำพูดของเขา คำคูณก็ยิ้มกับกระจกอีกครั้ง เธอใช้เวลาแต่งหน้าเปลี่ยนชุดไม่ถึง10 นาทีดี ก็ออกจากห้องไปหาเขากับปู่ที่หน้าบ้าน คุยกันรู้เรื่องไหมคะ เธอแซวเขา หลังได้ยินปู่อธิบายวิธีสานตะกร้าให้เขาฟัง ฟังออกนะ แต่คงทำเหมือนปู่ไม่ได้ ถ้าหัดก็เฮ็ดเป็น บ่ยากดอก ปู่เพียรให้กำลังใจ แกบอกว่าถ้าหัดก็ทำเป็น ไม่ยากหรอก แล้วนี่สิไปนำกันติ แกละมือจากการสานตะกร้าชั่วคราว ขณะเงยหน้าขึ้นถามหลานสาวว่า แล้วนี่จะไปด้วยกันใช่ไหม จ้า แค้นไปเลยเด้อ มื้อนี้งานแล้ว6 โมงแลง ข้าวกับแนวกินแต่มื้อเว็นยังเหลืออยู่ ถ้าปู่หิวก็อุ่นกินก่อน แต่ถ้าบ่ทันหิวก็รอแค้นกลับมาก่อนก็ได้ คำคูณตอบรับ พลางสั่งความกับปู่เหมือนทุกครั้งที่จะออกไปทำงานนอกบ้าน จ้า แคนไปเลยนะ วันนี้งานเสร็จ6 โมงเย็น ข้าวกับกับข้าวตั้งแต่กลางวันยังเหลืออยู่ ถ้าปู่หิวก็อุ่นกินก่อน แต่ถ้ายังไม่หิว ก็รอแคนกลับมาก่อนก็ได้ บ่ต้องห่วงปู่จัดการเอง แกบอกให้หลานสาวสบายใจว่าไม่ต้องห่วงปู่จัดการเอง ไปค่ะ ค้ำคูณหันไปพยักหน้ากับคนข้างตัวหลังจากเขาลุกขึ้นยืน เสร็จงานแล้วเดี๋ยวผมมาส่งแคนนะครับ ผู้อาวุโสพยักหน้าพลางรับไหว้ชายหนุ่มตอนอีกฝ่ายยกมือไหว้ลาก่อนจะพากันไปขึ้นรถที่จอดอยู่ใต้ร่มต้นคูนซึ่งปลูกเป็นรั้วรอบบ้าน หลังจากนั้นไม่ถึง10 นาทีพาหนะคันหรูก็ไปจอดลงหน้าบ้านของเก่งกาจ และกลายเป็นจุดสนใจของคนที่อยู่แถวนั้นในทันทีไม่เว้นแม้แต่เจ้าของบ้าน ป๋าไม่ลงนะ ค่ะ อีกนานไหมกว่าจะไป ไม่นานหรอกค่ะ งั้นป๋าขับรถตามไป จริงสิ แล้วครูดอนกับคุณคริสล่ะ น่าจะไปที่บ้านงานเลยค่ะครูรู้จักอยู่ ถ้าครูดอนโทรหาแคนแคนบอกเบอร์ป๋าไปก็ได้นะเผื่อนัดกัน ได้ค่ะขอบคุณนะคะที่มาส่ง ลืมรางวัลป๋าไหม มือที่กำลังจะเปิดประตูชะงักเล็กน้อยหลังจากได้ยินเจ้าของรถทวงรางวัล ค้ำคูณหันกลับไปหาเขาอีกครั้งพร้อมรอยยิ้ม ขอติดไว้ก่อนนะคะตอนนี้คนมองอยู่ ฟิล์มมืดไม่ตั้งใจจ้องจริงๆไม่รู้หรอกว่าทำอะไร ได้ยินเหตุผลของเขา วงหน้าเรียวก็ตวัดค้อนออกไปโดยไม่รู้ตัว ตกลงว่า ไม่เอาหรอกค่ะเดี๋ยวแคนไม่มีสมาธิร้องเพลง ได้คำตอบกับเหตุผลเหนือคาดองศาก็หัวเราะด้วยความถูกใจ ป๋าต้องยอมใช่ไหมเนี่ย แคนรู้ว่าป๋าเข้าใจ ได้คำชมองศาก็ยิ้มกว้าง โอเค เดี๋ยวคิดดอกเบี้ยเพิ่ม ค้ำคูณอมยิ้ม แล้วผลักประตูเปิด ก่อนจะลงไปจากรถแล้วเดินเข้าไปในบ้าน ซึ่งตอนนี้คนอื่นๆมากันครบแล้วและกำลังยืนคุยกันอยู่ที่ลานบ้านข้างรถ ขอโทษนะคะที่มาช้า ไม่ช้าหรอกพี่นัดเวลานี้เอง ได้ข่าวว่าวันนี้ที่บ้านหว่านข้าวเหรอ เก่งกาจถามแล้วมองผ่านเด็กสาวไปที่รถคันหรูที่จอดอยู่หน้าบ้าน ใช่ค่ะ วันนี้ไม่เห็นเจ้าตัวเล็กน้องไม่อยู่บ้านเหรอคะ ค้ำคุณถามหาเด็กชายกัปตัน ลูกชายของอีกฝ่ายเพราะเวลามาที่บ้านเจ้าตัวเล็กจะวิ่งหน้าตั้งออกมาหาทุกครั้ง แม่พาไปซื้อของที่ตลาด แคนน่าจะบอกพี่บ้างพี่จะได้ไปช่วย หนุ่มรุ่นพี่ต่อว่าไกลๆหลังตอบคำถามเรื่องลูกชาย ใช่พวกพี่ก็ยินดีไปช่วยนะ หนุ่มๆที่เหลือประสานเสียงสอดรับยกเว้นมานะที่ยังเงียบ และยังคงปลายตาไปมองพาหนะคันหรูที่จอดอยู่นอกรั้ว ไม่อยากรบกวนนะคะมีอาคำกับอาภาแล้วก็ครูดอนกับเพื่อนมาช่วยก็พอแล้วนานนิดเดียวเอง แล้วใครมาส่งแคน เก่งกาจอดถามไม่ได้ ความจริงก็ได้ยินแม่เปรยมาสักพักแล้ว ว่ามีหนุ่มกรุงเทพมาติดพันค้ำคูณ แล้วก็มีเสียงร่ำลือว่าค้ำคูณเป็นเด็กเสียด้วย วันนี้เขาลองแยบถามเรื่องนี้กับมานะเหมือนกัน เพราะอีกฝ่ายร้องเพลงที่ร้านอาหารในเมือง มีโอกาสได้เจอค้ำคูณบ่อยกว่าเขา ก็ตามที่คุณพูดแหละพี่ ผมเห็นอยู่ครั้งหนึ่งเด็กที่ร้านก็บอกว่าเขามาจีบแคน แต่ผมไม่เคยทักทายพูดคุยด้วยนะ ส่วนเรื่องอื่นที่ชาวบ้านพูดกัน ผมก็ไม่มีความเห็น เรื่องอื่นคือข่าวลือหนาหูจากปากต่อปากของชาวบ้าน ที่ลือว่าค้ำคุณเป็นเด็กเสียนั่นแหละ คุณอาโปค่ะ แคนคบกับเขาเหรอ พี่ถามได้ไหม ก็ถามแล้วล่ะ ค้ำคุณว่า แต่ไม่ได้พูดออกมา คุยคุยกันอยู่ค่ะ รู้จักกับเขานานแล้วเหรอ ก้าวพากันขึ้นรถได้แล้ว เดี๋ยวเลยเวลานัด เสียงพ่อของเก่งกาจตะโกนแทรกเข้ามา พอได้ยิน ค้ำคูณก็ลอบถอนหายใจด้วยความโล่งอก เธอไม่ได้อยากปิดบัง หรือไม่อยากตอบคำถามหรอก แต่กับเรื่องส่วนตัว เธอก็ไม่อยากพูดกับคนไปทั่ว เพราะถึงจะทำงานด้วยกัน แต่ก็ไม่ได้สนิทสนมจนถึงสามารถพูดคุยได้ทุกเรื่อง ไปขึ้นรถกันค่ะ จารึกตบไหล่เพื่อนแรงๆทีนึง พลางยักไหล่ หลังจากคนอื่นๆหันหลังให้ แล้วเดินตามเด็กสาวไปขึ้นรถ เขาขับ BM ถ้าจำไม่ผิด รุ่นนี้เปิดประทุนด้วย ส่วนเราขับกระบะ กับมอเตอร์ไซค์ มึงทำใจเถอะ แคนไม่ใช่คนที่จะคบใครเพราะเงิน กูก็ไม่ได้ว่าน้องมันคบผู้ชายเพราะเงิน แต่มึงต้องมองโลกที่ความเป็นจริง สมมุติมึงเป็นผู้หญิง แล้วมีผู้ชายโปรไฟล์ต่างกันลิบลับมาจีบ มึงจะเลือกคบหาศึกษาดูใจกับใครล่ะ เออ เก่งกาจตอบกลับเพื่อนด้วยน้ำเสียงเซ็งๆ ที่มึงพูดก็ถูก ตัดใจเถอะ ถ้าน้องมันคบกับมึงแล้ว กูก็จะไม่พูดแบบนี้หรอก แต่นี่ยัง แล้วน้องมันก็ยังมีสิทธิ์เลือก จารึกตบไหล่เพื่อนอีกที แล้วพากันตามคนอื่นๆไปขึ้นรถ วันนี้กำลังใจดี พี่ว่าเหมาไปสัก100เพลงดีไหม จารึกแซวเด็กสาวตอนขึ้นไปบนรถ ให้ร้อง100เพลง ขอเพิ่ม100 บาทนะคะ ค้ำคูณตอบกลับหนุ่มรุ่นพี่ยิ้มยิ้ม ทราบดีว่าจารึกพูดเพื่อรักษาบรรยากาศภายในรถ เพราะทุกคนเห็นว่าเขาขับรถตามรถแห่มาติดๆ ได้เลย ไอ้ก้าว เอ็งจ่ายน้องไปเลยนะ เอา พอเก่งกาจหลุดคำนั้นออกมา เสียงหัวเราะก็ดังขึ้นภายในรถอีกครั้ง ไม่เว้นแม้แต่คนพูดน้อยอย่างมานะ ซึ่งก็ดูเหมือนจะทำใจได้บ้างแล้วเหมือนกัน หลังจากได้ข่าวว่ามีหนุ่มมาติดพันสาวรุ่นน้อง ที่ร้องเพลงคู่กันมาได้สักพัก ซ้อมเพลงกันดีกว่า เก่งกาจเอ่ยขึ้นอีกครั้ง แล้ว100ของแคน ค้ำคูณถามหาเงินร้อยที่ทำให้บรรยากาศภายในรถกลับมาลื่นเริงอีกครั้ง ให้200เลย แล้วร้อง200เพลงหรือเปล่าคะ สิ้นเสียงใส เสียงไม้ฟาดลงบนฉาบกับกลองก็ดังขึ้นสอดรับ พร้อมกับเสียงกดคีย์บอร์ดและเสียงดีดกีตาร์กับเบส ก็ประสานกันอย่างลงตัว ส่งให้บรรยากาศครื้นเครงง่ายๆ ก่อนที่ค้ำคูณจะจับไมค์ขึ้นมาร้องเพลง พร้อมกับมานะ จนเสียงเพลงดังไปถึงรถอีกคันที่ขับตามมาติดๆ องศาอมยิ้ม ก่อนจะยื่นมือออกไปปิดเครื่องเสียงภายในรถ แล้วลดกระจกฝั่งคนขับลงอีกเล็กน้อย เปิดรับเสียงใสๆของนักร้องจากรถแห่ไปตลอดทาง จนกระทั่งรถจอดหน้าบ้านเจ้าภาพ เสียงโทรศัพท์ที่วางอยู่ข้างตัว ก็ส่งเสียงดังขึ้น องศาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดรับ และเลื่อนกระจกปิดกันเสียงจากข้างนอก หลังจากเลิกคิ้วใส่เบอร์โทรที่ไม่ได้บันทึกไว้ในเครื่อง ฮัลโหล ครูดอนนะครับ อ๋อ ครับ องศาตอบรับ พลางนึกถึงที่บอกกับเด็กสาวไว้ เมื่อกี้โทรหาแคน แคนเลยให้เบอร์คุณมา ผมกับคริสเพิ่งมาถึง ตอนนี้รถจอดอยู่ที่วัด คุณอยู่ที่ไหน อยู่ที่บ้านเจ้าภาพครับ อยู่หลังรถแห่ไม่ไกล งั้นสนใจมาสนุกด้วยกันไหม เดี๋ยวผมกับคริสเดินไปหา หมายถึง เต้นรำในขบวนแห่ องศามองเปลวแดดนอกรถ แล้วมองไปยังผู้คนหลากหลายวัย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่น วัยเรียน แล้วก็คุณป้าสูงวัย ที่ยืนออกันอยู่เป็นกลุ่ม และกระจายกันอยู่ตามถนน ก็มีคำตอบให้อีกฝ่ายทันที ผมขอขับรถตามดีกว่า แคนเสร็จงานแล้วจะได้รับเขากลับไปเลย เพราะเขาต้องรีบไปทำงานที่ร้านต่อ งั้นขับให้ห่างรถแห่กับขบวนแห่หน่อยนะครับ งานรื่นเริงแบบนี้คนเมาเยอะ เด็กก็ชอบตีกัน เผื่อเขาฟาดไม้ฟาดขวดไปโดนรถ องศาขอบคุณอีกฝ่ายสำหรับคำเตือน ก่อนจะวางสาย หลังจากคุยกันอีกเล็กน้อย แล้วพารถเคลื่อนออกจากที่อีกครั้ง ตอนที่ขบวนแห่เริ่มเคลื่อนตัวช้าๆ ไปตามถนนในหมู่บ้าน ท่ามกลางเสียงเพลงดังกระหึ่ม เขาไม่เห็นว่าครูดอนกับคริสโตเฟอร์อยู่ตรงไหนของขบวน เพราะคนค่อนข้างเยอะ แต่จากการขับรถตามท้ายขบวน ก็ทำให้เขาเห็นว่ามีตำรวจในเครื่องแบบ 2-3 นาย มาคอยดูแลความเรียบร้อยตามจุดต่างๆ ในขณะที่ชาวบ้านกำลังฟ้อนรำและกระโดดโลดเต้นตามเสียงดนตรีและเสียงเพลงลูกทุ่งกันอย่างสนุกสนาน นี่เป็นบรรยากาศที่เขาไม่เคยสัมผัส และเพิ่งได้มาเห็นกับตาของตัวเอง ตอนนี้ขบวนแห่กำลังเคลื่อนออกจากหมู่บ้าน ไปตามถนนรอบหมู่บ้านที่ขนาบด้วยทุ่งนา และหนองน้ำที่เต็มไปด้วยบัว และเริ่มมีสีเขียวของต้นข้าวให้เห็น ในฝั่งของทุ่งนา ถ้าแดดอ่อนกว่านี้อีกสักนิด เขาคงไม่ลังเลที่จะเปิดหลังคารถออกรับอากาศบริสุทธิ์ ไม่เป็นไร วันหลังค่อยชวนยายตัวแสบของเขามาขับรถเล่นแถวนี้ก็ได้ ชายหนุ่มคิดอย่างครึ้มใจ ขณะยื่นมือออกไปกดกระจกลงอีกครั้ง เพื่อเปิดรับเสียงเพลงจากข้างนอก แต่คราวนี้ไม่ได้มีแค่เสียงเพลงกับเสียงดนตรี ปัง เสียงปืน องศาเหยียบเบรก รถหยุดโดยอัตโนมัติ ทว่ายังไม่ทันได้ตัดสินใจทำอะไรหลังจากนั้น ก็มีกลุ่มวัยรุ่นวิ่งกรูกันออกมาจากขบวนแห่ พร้อมๆกับเสียงโทรศัพท์ที่วางอยู่ข้างตัว ส่งเสียงร้องให้ยื่นมือออกไปหยิบขึ้นมากดรับ ฮัลโหล คุณอยู่ที่ไหน แคนถูกยิง แคนถูกยิง เราต้องรีบพาแคนไปโรงพยาบาล คำว่าโรงพยาบาล เหมือนจะเรียกสติขององศากลับมาอีกครั้ง เขาดับเครื่องยนต์ ผลักประตูเปิด แล้วพุ่งไปยังกลุ่มฝูงชนเบื้องหน้าทันที